ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเวลานี้การที่เจริญพระกรรมฐานเข้าใกล้เข้ามาแล้วแต่ว่าเป็นโอกาสที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะได้รับฟังเรื่องของบุคคลตัวอย่างแต่ว่าสำหรับเรื่องราวของบุคคลตัวอย่างนี้อาัตมาจะของดไว้ ตอนนี้ไปก็จะนำเรื่องของบุปผกรรมของบุคคลทั้งหลายที่มีการสวยความสุขความทุกข์เกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างอสุรกายบ้างสัตริชันบ้างเกิดเป็นคนเป็นคนจนแล้วว่าเป็นคนรวยเป็นคนมีศักดิ์ศรีใหญ่เป็นคนมีศักดิ์ศรีน้อยเป็นเทวดาหรือพรหมจนกระทั่งตลอดเข้าถึงเป็นพระนิพพาน อย่าประมวลเรื่องทั้งหลายเหล่านี้มาเป็นพระสูตรความจริงก็นำมาจากพระสูตรตนเองมาแสดงให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทได้รับทราบเพราะว่าเรื่องสวรรค์ก็ดีเรื่องนรกก็ดีมีความสนใจกันมากก็มีมากท่านเอกันที่มีความสงส,งสัยในคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุ ลายเป็นว่าพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมโรลรเชษฐ์เนตอนนี้เป็นเรื่องเล่านิทานสู่กันฟังแล้วดีไม่ดีนักเทศเสเองนั่นแหละเทศสอนชาวบ้านแล้วตนเองก็บอกบอกว่าไม่เชื่อเรื่องรา้งหลายเหล่านี้นี่มีอยู่มากแต่จะมากล่าวนี้มีหลักฐานยืนยันเพราะว่าเคยเป็นนักเทศมาด้วยกัน เทศไปเทศมาก็ปรากฏว่าไม่เชื่อพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมา,าสัมพุทธเจ้าเสียเองเรื่องนี้มีมากฉะนั้นในวันนี้จะนำเรื่องบุพกรรมแองขอกล่าวว่าเป็นเหตุของบุพกรรมมีความสำคัญกว่าไม่ใช่บุพกรรมแท้มาเล่าให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง ต่บุพกรรมนี้ที่กล่าวในวันนี้จะปรารบเรื่องนรกก่อน <c oughs> สำหรับเรื่องนรกนี้องค์สมเด็จประจินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้กับภาษาีิบุตรจึงมีมาในมูลบรรณาศกมัชนีกายข้อหนึเจ็หน้าหนึ แห่งพระบาลีในพระไตรปิฎกฉบับชลงาสยามรัฐความมีอยู่ว่าเมื่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสกับสารีบุตรในมหาสิหนาทสูตรว่าดูก่อนสารีบุตรเราย่อมรู้จักชัดซึ่งนรกทางไปถึงนรก และปฏิปัาที่ให้เข้าถึงนรกอันหนึ่งสัตว์ผู้ดำเนินด้วยประการใดเบื้องหน้าแต่ตายไปแล้วเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงอบายทุกตินิบาทนรกเราย่อมรู้ชัดซึ่งประการนี้ด้วยดูก่อนสารีบุตร เรายังกำหนดรู้ใจเขาบุคคลบางคนในโลกนี้ว่าบุคคลปฏิบัติอย่างนี้ดำเนินอย่างนั้นแล้วขึ้นสู่ทางนี้เบื้องหน้าแต่ตายกายแตกไปแล้วจะเข้าถึงอบายและทุก,กติวิบัตินรกโดยสมัยต่อมา เราเห็นบุคคลน,นั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะการแต่กายแตกเข้าถึงแล้วสื่อบายทุกตินิบาตวินิบาตนรกสวยทุกเวทนาอย่างแรงกล้าเพ็ดร้อนโดยส่วนเดียวด้วยทิพยคูอันบริสุทธิ์ล่วงจากสุข,ขมนุษย์ทั้งหลายดูก่อนสาดีบุตรเหมือนกระลุมฐานเพลิง หรือประมาณชั่วตัวคนเศษซึ่งเต็มไปด้วยฐานเพลิงปรศาศจากเปลวปราศจาควันลำดับนั้นมีชายคนหนึ่งซึ่งมีสรีระถูกความร้อนแผดเผาครอบงำเน็ดเลยแสทุกแสทานหิวกระหายมุ่งหน้ามายังหลุมฐานเพลิงนั่นแหละโดยมักคาสายเดียว บุรุษผู้มีตาดีเห็นเข้าแล้วย่อมมีใจกรุณากล่าวเตือนอย่างนี้ว่าดูก่อนผู้เจริญปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้นขึ้นสู่หนทางนั้นจักไปลุมทานเพลิงนั่นแหละโดยสมัยหลังต่อมาบุรุษผู้มีตาดีนั้นย่อมเห็นเขาผู้ตกไปอยู่ในหลุมทานเพลิงนั้น สวยทุกเวทนาอย่างแรงกล้าเป็ดร้อนโดยส่วนเดียวอุปมาณี้ฉันใดดูก่อนสารีบุตรเราแตถาคตยก็เป็นเช่นเดียวกันย่อมกำหนดรู้ใจของบุคคลในบุคคลบางคนในโลกนี้ว่าบุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้นได้ขึ้นสู่หนทางนั้นเบื้องหน้า แต่ตายเพราะกายแตกจะเข้าถึงสิ่งทุกติวิวิบิบาตและนรกเป็นต้นโดยสมัยต่อมาเราตะทาคตได้เห็นบุคคลนั้นเบื้องหน้าแต่ตายกายแตกไปแล้วเข้าถึงอบายภูมิทุกติวินิบาตนรกเสวยทุกขเวทนานแรงกล้าเผ็ดร้อนโดยส่วนเดียวด้วยที่ไปเจอาขู่อันบริสุทธิ ร่วมจากสุมนุษย์ <c oughs> <c oughs> ตามที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นบาลีที่องค์สมเด็จปะชินสีบรมศสาสนดาสัมมาสัพทธเจ้าทรงตรัสไว้ในพระไตรปิฎกตามที่อ้างกล่าวถึงมันแล้วเป็นอนุว่าองสมเด็จพระบัณฑแก้วทรงรับรองเรื่องสวรรค์เรื่องนรกเรื่องพรหมเรื่องพระนิพพาน ตามหลักฐานตามที่กล่าวมานี่เป็นอันว่านรกมีจริงตอนนี้ไปก็จะเว้นเครื่องเรื่องบุคคลตัวอย่างเพราะว่าเห็นว่าสมควรแล้วเจะนำเรื่องเบสูตรตั้งแต่นรกถึงนิพพานมากล่าวกบับบรรดาท่านหลายเพื่อเป็นแนวทางของการปฏิบัติกวามจริงนรกนี่มีจริง อาตมาขอรับรองที่กล้ารับรองก็เพราะว่าเคยตายไปเห็นนรกมาแล้วแล้วก็หลังจากการตายมาก็ได้ฝึกฝนจิตใจพอสมควรตอนนี้ไปถึงไหนไม่บอกได้คืนบอกก็เดี๋ยวจะมาไล่จับหหาว่าอดออด,อ,ดอตริมนุษยธรรม ฉะนั้นหากว่าท่านทั้งหลายที่ได้รับฟังแล้วที่มีความสงสัยในพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็โปรดติดตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบาททิพแก้วปฏิบัติในกสินบางบทบางตอนเพื่อทำทิพย,ย์โคยานให้เกิดขึ้น สามหลักของวิชาสาหรือว่าจะฝึกจิตให้ได้มีฤทธิ์ที่เรียกนูว่าอาพิญญาหกสามารถจะไปนรกสวรรค์ได้โดยตนเองหลักสูตรในพระพุทธศาสนามีอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูวในเทศทรงเดช นี่ก็หมายความว่าองค์สมเด็จพระบรมโลกราชเสด็จมาพูดแล้วก็มีหลักวิสูตรในการสอนให้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้ประพฤติธปฏิบัติให้เห็นเองรู้เองแต่หลักสูตรการสอนขององสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้มีจริงแต่ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง ไม่ยอมนำหลักสูตรไปประพฤติธปฏิบัติแล้วก็มาบอกว่าองค์สมเด็จพระสวัสรไม่ทรงแนะนำสั่งสอนหรือว่าพูดแล้วไม่เป็นความจริงตามที่เขากล่าวกันว่าเรื่องพระสูตรนี่เป็นเรื่องปรามปราไม่น่าเชื่อเป็นนิทานเล่ากันมาทีหลัง ถ้าว่าบรรดาท่านหลายคิดอย่างนี้แล้วก็โปรดพิสูจน์คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า้วยการปฏิบัติจริงคือฝึกทิพยคุยยานให้ปรากฏหรือว่าฝึกอภิญญาสมาบัติให้ปรากฏ เมื่อด้งสองอย่างนี้เป็นสมบัติในจิตของท่านท่านก็มีโอกาสจะเห็นสวรรค์ได้จะเห็นนรกได้จะเห็นพรหมได้เห็นเทวดาได้แล้วก็เห็นได้ทุกอย่างแม้แต่นิพานถ้าวิปัสสนาญาณของท่านเข้าถึงโคตรภูญานนับตั้งแต่โคตรภูญานเป็นต้นไปแต่ว่าวิธีฝึกอย่างนั้นทบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเห็นว่าจะยากเกินไป ก็มีวิธีฝึกที่ง่ายกว่านั้นแบบฝึกมโนวิธิไม่ทราบว่าใครสร้างขึ้นแบบนี้สงสัยว่าจะมีพระรหันต์องค์ใดองค์หนึ่งรวบรวมเข้ามาจัดปฏิบัติขึ้นเพื่อนักปฏิบัติได้วิสูจน์ที่ตนเองหรือว่าจะเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสังสอนไว้ที่ไหนแต่มาก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าผลที่ปรากฏนั้นมีจริงเอากันแบบง่ายมีอยู่สองวิธีวิธีที่หนึ่งท่านบอกว่าให้บรรดาท่านผู้จะฝึกจัดทูบสามดอกแล้วก็ดอกไม้สามดอกเทียนหนึ่งเล่มเงินหนึ่งสลิง มาตั้งไวขณะเในฝึกคำภาวนาว่านามาพะทะแต่ว่าเรื่องนี้ต้องมีอาจารย์คุมในตอนต้นมิเช่นั้นแล้วก็จะเหลิงกันดีไม่ดีก็จะเข้ารกเข้าป่าไปเมื่อบรรดาลูกสิทย์นำเครื่องสการะมาพร้อมแล้วจุดธูปเทียนเสร็จพระอาจารย์ก็ทำนำมนเพื่อเป็นการคุมลูกสิทธิ์ไม่จิตฟันเฟือน การทำน้ำมนต์ใช้บทวิติวิโสพระกวาจงกระทั่งจบสามห้องหลังจากนั้นก็ใช้กระถาว่าน้โมพุทธายะเป่าลงไปที่ศีษะครูศิษย์คนละสามครั้งเขียนกระดาษเขียนว่าน้ำโมพุทธยะให้ศิษิ์จุดทูป สามดอกปกักลงไปในกระดาษภ้พเป็นสามเหลี่ยมปิดไว้ที่หน้าแล้วก็ให้ภาวนาว่านามะพทะวิธีนี้เคยฝึกบัรดา,ภาท่านพุทธบริษัทต,ตั้งแต่เด็กเล็กแท้ยุจะยุเจ็ดปีที่ห้าหกสิบปีก็เคยปฏิบัติได้ผลดีกันมาแล้วแต่ว่าตอนหลัง เห็นจะเป็นว่ากำลังใจขมรนดาประชาชนทั้งหลายต่ำลงฝึกกันเท่าไรก็ไม่ได้มีหลายปีมาแล้วเคยฝึกแต่ละปีคนที่ได้รับผลในการฝึกแบบนี้สามารถท่องเที่ยวไปในพบต่างๆได้เห็นได้โดยตนเองคนนั่งใกล้ๆถามได้วาเวลานี้พบอะไรแม้แต่ว่าจะว่าแต่โลกอื่นอาโลกนี้ก็แล้วกัน สมมติว่าท่านอยู่ทางภาคเหนือสุดของประเทศอยากจะทราบว่าเพื่อนของท่านที่อยู่ใต้สุดของประเทศเวลานั้นเขาทำอะไรเขาคุยกับใครพูดกันด้เรื่องอะไรพยายามทำไปแล้วพิสูไปไปตรวจด,ดูแล้วก็บันทึกไว้วันเวลาเก็บไว้ให้ดี แล้วก็ในเมื่อมีโอกาสได้พบกันไปถามเข้าเขาพูดนั้นจะรับว่าสิ่งนั้นเป็นความจริงนี่เป็นเรื่องพิสูจน์จะบอกว่าพิสูจน์เฉพาะสวรรค์นรกจะหาว่าโกหกกันต่อไปอีกพิสูจน์กันในชาติปัจจุบันก็ได้แต่ก็อย่าลืมนะว่าท่านที่ปฏิบัติได้แบบนี้แล้วเขาไม่เล่นผู้ยีูบยำ จะไปใช้วิธีการใช้การพน,นันหรือว่าแข่งขันใดๆในกรณีใดๆก็าตามพวกนี้เนี่ยเขาไม่เล่นด้วยจะเข้าใจว่าเขาเป็นเด็กวพอาจิตเข้าถึงระดับนี้เขาก็เป็นผู้ใหญ่จะใช้วิชาขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมาสาเสนาแต่เฉพาะในสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้นแต่ว่าวิธีนี้รู้สึกว่ายา,ยากอยู่สักนิดเหนื่อย อาจารย์คนเหนื่อยรู้สึกคนเหนื่อยอาตมาเองก็เลิกฝึกเสร็จแล้วที่มาบอกไว้เทียนที่นี้ก็หมายความว่าอนุญาตให้ทุกคนที่รับฟังแล้วเอาไปฝึกกันได้แต่ก็ต้องระวังถ้าหากว่าทำกันไม่เป็นจนะเป็นบ้าเป็นบอขึ้นมาจะมาโทษกันไม่ได้เวลาจะทำก็ต้องมีความเคารพในครูบาอาจารย์จริงๆครูใหญ่ยิ่งก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนี้มาตำราที่สองตำราที่สองนี่ได้รับหนังสือจากคุณมาหาสิงห์หมื่นบุญตันและอะไรก็ไม่ทราบแนะนำโดยคุณว่า,ยงงาอย่างไงถ้าจะเป็นหมื่นบุญตันอยู่แม่ห้องสอนไม่รู้ว่าเอาหนังสือเข้าไปไว้ที่ไหนแล้วสิอย่าอยู่บ้านเลขที่ อะไรเด็กก็เขงไม่อ่านวิออกเลขที่53ตำบลทุ่งยาวใต้อาบ้านทุ่งยาวใต้ตำบลทุ่งยาวอำเภอปลายจังหวัดแม่หออ่องอรได้จดหมายถามมาถึงวิธีที่ปฏิบัติให้แก่รู้สิทธิ์ว่าวิธีนี้เคยปฏิบัติให้แก่รู้สิทธิ์มามากมีผล ผลที่ได้รับก็คือให้ลูกศิษย์ท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆแต่ว่าแกไม่ได้ใช้ไปในพบต่างๆโดยการส่งลูกศิษย์ไปก็ต้องและเวลาจะกลับเขาเรียกกลับได้ส่งจดหมายมาบอกว่าคาถาบทนี้ผมให้คนเข้าไปกันได้แต่ผมจะไปเองได้ไหมนี่น่าสงสัยเหมือนกันท่านอาจารย์ก็สําคัญจริงๆ ส่งตำราได้ให้คนอื่นเขาไปเที่ยวได้แต่ถ้าว่าตัวเองไปไม่ได้จึงได้นำมาทดลองฝึกกรบรรดาท่านผุ้บบริษัทภายในก็ทำมาประมาณรักสี่ครั้งแล้วก็ปรากฏว่าท่านปฏิโภาวปฏิบัติมีผลสงความตั้งใจ อันนี้สําหรับวิชานี้ท่านมหาสิงห์เขียนมาบอกว่าเวลาจะกลับต้องเรียกกลับนี่ในเมื่อมันใน,นเมื่อนำมาไิสูตรกรบับรรดาท่านพุทธบริษัทรือว่าเวลากลับค่อยกลับเองได้แต่การที่จะท่องเที่ยวไปก็จํากัดเขตไว้ก่อนก็ไปในส่วนของทางดีไม่ใช่ไปในโลกนี้ตามที่เราปฏิบัติกันนั่นแหละ ที่คนได้ดีได้จริงๆเป็นคนแรกก็สองคนใยกันคือวารชนีกับจิตรดาที่ท่าน,น,นหลายก็ทราบอยู่แล้วแล้วต่อมาในวาระที่สีก็ปรากฏว่ามีหลายท่านด้วยกันได้เห็นอะไรต่ออะไรกันบ้างตามที่ไม่เคยเห็นถ้าสองคนนี้ท่องเที่ยวไปในพบต่างๆได้ถึงสามพบขออยากจะบอกสามพบครึ่ง เฮ้ยเครื่องหนึ่งนั้นไปได้แต่ว่ามัวไปทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าวิปัสสนาญาณยังอ่อนนี่มีทีนี้มีประโยชน์ตำราที่ธรรมาหาสิงเขียนมาว่าอย่างนี้เทพฝึกกันนั่นแหละของธรรมาหาสิงหม่นบุญตันยั่งแม่หอดสอนท่าบอกว่าตำราที่ผมเคยใช้ก็คือหาดอกไม้สีขาวมาใส่ขันเทียนสองเล่ม เงินสามบาทผู้ต้องการจะนั่งไหวพระคำว่าไหวพระก็คือนมัสการพระรัตนตรยัยแล้วก็จับขันเมื่อก็จับขันแล้วก็พระอาจารย์หรือท่านอาจารย์กขาสอนว่าวันทานะสุสิสิขาปัจจคามิปัญจคามิเสสังมังคลังขจามิ เล้เป่าลงไปในขันสามครั้งเสร็จแล้วก็วางขันลงนั่งขัดสมาธิหลับตาว่าตอนนี้รู้สิว่านะตอนแรกอาจารย์สอนจำไว้ดีนะตอนนี้รู้สิหล,ลับตานะั่งหลับตาแล้วก็ว่าทุติยมปิพุทธังเมนาถังเมนาโถกรรมฐานะกรรมฐานัง ข้าขอเข้าประรมฐานและวิปัสนากรรมฐานเจ้าทั้งหลายทุติยมปิธรรมมนาทังเมนาถกรรมฐานะกรรมฐานั่งข้าขอเข้าประรมฐานและวิปัสนากรรมฐาน <c oughs> เดี๋ยวก็แกลกก็แกลกเปิดกระดาษที่อาจารย์เขียนมานนเจ้าทั้งหลายให้ให้ตั้งใจมั่น อี่นี่ถ้าใครจดไว้ถ้ามันสลับกันแล้วก็ปวดแก้ถูกต้องเลยนะแล้วก็ตาติยามปีสังคังมีนาทังมีนาถูกรรมฐานะกรรมฐานหนังข้าขอเข้าไปรกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานเจ้าทั้งหลายให้ใจตั้งมัน่นเมื่อว่าจบกติฐานจิตตามความปรารถนาเมื่อจะไปได้ก็ล้มลงนอน ขณะที่เขาในฐานนี่ทัางเขียนมาวันนี้ผมก็เป่าด้วยคัดช่ามมหินี่ใครอยากจะเป็นอาจารย์แล้วก็จำไม่ดีนะเวลาที่รูรสิ์นั่งหลับตาตั้งใจยจย่าไปจุดใดจุดหนึ่งอาจารย์ก็เป่าคือว่าคาถาว่าคัดช่ามมหิคัดช่ามมหินี่ให้รูรสิ์ออกไป เมื่อจะเวลาจะเรียกกลับก็เรียกโดยคาถาว่าอาคัตเฉยยะอาคัตเฉยหิเมื่อว่าคาถานี้แล้วเรียกเรียกชื่อเขาเขาก็ตื่นคือมีความรู้สึกตัวขึ้นเป็นอันว่าคาถาที่เราปฏิบัติกันเป็นคาถาที่จากท่านมหาสิงเ์ในที่ทํากันจากท่านมหาสิงหมื่นบุญตันทรงมาจากแม่ห้องสอน,นี่เวลาที่ท่านหลายจะทํากันแล้วก็ นึกถึงธรรมหาเสียงด้วยท่านเป็นครวาดแต่ว่าสามารถให้คนไปเที่ยวได้แต่การในเที่ยวของท่านก็เที่ยวจะในภพนี้ไปในโลกมนุษย์ไปโน่นบ้างนี่บ้างตามเรื่องตำราที่ท่านจะมีความเข้าใจแต่ถ้าว่าในเมื่อเรานำมา,ราประกอบความฝึกกันแล <c oughs> ้วก็ใช้วิธีสมัยแทนนี่ไปในภพนี้ก็ไปในภพต่างๆ แต่ก็เป็นที่น่าดีใจที่สองคนแรกคือรัชนีรละจิตดาสามารถท่องเที่ยวไปในภูมิของสวรรค์กามาวจรพรมโลกและก็ที่อื่นนอกจากนั้นแล้วก็ยังไม่ไปในรกแล้วก็มีหลายคนที่ฝึกทำได้ ความจริงวิชาความรู้ขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดายังมีมากที่เราเก็บมายังไม่หมดเป็นอนุวิวิชานี้แต่หากว่าบุคคลใดมีความสงสัยในคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคตอ,อพระพุทธเจ้าเรื่องนรกคนดีเรื่องเปรกคนดีอสุดกายคนดีเรื่องเทวดาคนดีเรื่องพรงคนดีและเรื่องนิพพานคนดี หากว่าท่านสงสัยในเรื่องนี้แล้วก็ขบันดาท่านพุทธบริษัทที่สงสัยหรือว่าไม่สงสัยก็ตามใจเถอะสงสัยหรือไม่สงสัยก็ไม่เป็นไรเป็นนั้นว่าต่างคนต่างฝึกกันเสียให้ได้และเวลาฝึกก็ต้องระมัดระวังนิดหน่อยเรื่องราวของพุทธศาสนาอย่าทำกันไปเล่น ถ้าว่าไม่มีความเคารพจริงๆบางทีท่านจะต้องเป็นโรคประเภทที่เรีกว่าหมอแก้ไม่หายทั้งนี้เพราะอะไรเพระวันเหลืองใจจนเกินไปการที่นำเรื่องนี้มาพูดให้แก่บรรดาท่านทั้งหลายฟังเพราะว่าขี้เกียจเจอปกปิดวิชาความรู้ เรื่องวิชาความรู้ที่จะฝึกกันแบบนี้มันยังมีอีกมากแต่ว่าวิชานี้รู้สึกว่าง่ายดีแล้วก็ไปได้รวดเร็วอาจารย์ผู้ฝึกก็ไม่เหนื่อยสำหรับรู้ศิ์ทุกหาถ้าว่าจะสงสัยจะถามว่าเวลาจะฝึกทุกครั้งจะต้องให้อาจารย์เป็นผู้ควบคุมเสมอหรือ,อยังไงก็จะขอตอบว่าไม่มีความจำเป็น ตาหากว่าท่านมีสมาธิคล่องตัวเป็น,นเพียงว่าท่านต้องการจะไปไหนเมื่อไรเขา้าไปไหนเมื่อไรนี่ไม่เจาะหัวที่จะถามมาถ,ถอดอทิสมาในกายที่เรียกว่าถอดจิตไปที่นั้นได้ทันทีตามความต้องการน่าว่าท่านจะถามอีกว่าถ้าจะไปเมื่อไรต้องล้มเสมอหรือ ก็จะต้องขอตอบว่ามันจะลมติเพราะเวลาฝึกใหม่ๆเท่านั้นถ้ากําลังใจก็งบรรดาท่านพุทธบริษัทมีจิตเป็นฌานทรงตัวเมื่อไรเมื่อนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะใช้วิชานี้ไปสารวจตรวจสอบสถานที่ใดก็ได้ ในมนุษย์โลกกันได้เทวโลกกันได้พรหม,มโลกกันได้ยมมโลกกันได้และที่อื่นนอกจากนี้ก็ได้ถ้ากําลังบุญบรารมีของท่านถึงนี่การไปเบื้องสูงเป็นการวัดความดีทางจิตใจถ้าจิตใจของเรามีความดีถึงขั้นกาม,มาวาจรสวรรค์เราก็เที่ยวได้แค่สวรรค์ แต่ความดีของเราเข้าถึงพรหมโลกเราก็ไปเที่ยวได้ที่พรหมโลกแต่ความดีของเรายิ่งไปกว่านั้นเราก็ไปสูงกว่านั้นได้เรื่าาองว่าถ้าว่าจะถามว่าไปดูนรกได้ไหมอันบอกว่านั่นเรื่องเล็กแต่ว่าใหม่ๆย่าเพิ่งไปกันถ้าตกใจจะลําบากอรบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้เป็นสาว,วากพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค เป็นอันว่าวันนี้ก็เพียงแต่นำบาลีพระองค์สมเด็จพระจินสีมายืนยันว่าเรื่องนรกสวรรค์พระพุทธเจ้าทรงตรัสแล้วก็คำแนะนำขององค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิ์เพื่อใจเที่ยวนรกสวรรค์มีอยู่หาว่าท่านทั้งหลายสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูหรือว่าไม่สงสัยอยากจะไป ถ้าฝึกวิชาสามอภิญญาหตามแบบพระกรรมฐาน40ไม่ได้ปฏิบัติตามนี้ก็มีผลแล้วก็มีผลเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้เวลาก็หมดเสร็จแล้วต่อที่นี้ไปขบมัดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อรับการฟังคำสมาทานแบะกรรมฐานต่อไปเพราะเวลาครู่หนึ่งนะเพราเราเวลานิดหนึ่ง